เจอกันบ่อย
หน้าบริงมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ทำไมดูหล่อจัง
อ๋อแล้วไง อ๋อแล้วคนมีครอบครัวมันเป็นอย่างนี้เหรอ
หล่ออยู่แล้วหล่ออยู่แล้ว
ๆไม่ ไม่ได้เข้าละครไม่เอาแล้วนะ
ละครผ่านไปแล้วไงเรื่อง
โอเคก็จริงๆในช่วงถ่ายละครก็มีเวลาที่แบบดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าในจังหวะที่ถ่ายฟ้าพยับก็ถ่ายอยู่เรื่องเดียวครับนะมันมีช่วงช่วงเวลาที่แบบได้ดูแลได้เจอคุณหมอบ้างได้แบบทำหน้าใสอะไรอย่างนี้ ก็ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็มี น้องฮาน่าคอยแบบดูแลด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆเราเราไม่ค่อย ไม่ค่อยจะได้สนใจในในตัวตัวเรามากเท่าไหร่ในการแบบดูแลผิวพรรณหน้าตาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็เป็นคนชอบเตะฟุตบอลแล้วก็ลุยๆไม่ค่อยได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็อาจจะจริงๆมันมันมาตั้งสักพักใหญ่ๆแล้วครับ ก็ดูแลเรื่องหุ่นหน้าตาหลายๆอย่างทรงผมทรงผมอะไรเงี้ยก็ก็ก็ดีไปเรื่อยๆครับ
ฮาน่าเขาดูแลดีถึงขั้นไหน
จัดแจงทุกอย่างครับ ครับผมก็คือสามารถนัดคลินิกได้ไปทำอะไรอย่างนี้ได้คือแล้วก็เสื้อผ้า
เหรอ
ทรงผมออกแบบจริงๆก็เกือบหมดแล้วนะ
อุ๊ยฮาน่าดูทุกแต่ละบทจรดของเรา
ใช่ครับใช่ครับจริงๆเราเราก็ ก็เห็นดีด้วยแหละเพราะว่าเราไม่ค่อยเก่งทางด้านนี้ฮาน่าเขาแบบเป็นเจ้าแม่แฟชั่นอยู่แล้ว
ดีไหมพอเราได้แบบคนรู้ใจมาแบบดูแลตัวเองแบบดีขนาด
ดีครับดีตั้งแต่เริ่มแรกๆแล้วครับเพราะว่าตั้งแต่ ปรับลุคตัวเอง มารู้จักกับคำว่าลุคเกาหลีเนี่ยมันก็ก็ได้ไปอีก step หนึ่งของผมเลยครับผมก็มาเรื่อยๆครับตามตามยุคตามสมัย
เออ
ตอนนั้นขัดใจไหมคะว่าแบบลุคเราอาจจะไม่ได้แบบเออ
เราไม่เกาหลีเรา
ตอนตอน
เออเกาหลี
เราอาจจะไม่เกาหลีเท่าไหร่
แรก ตอนแรกมันจะรู้สึกแบบขัดใจแค่บางบางบางช่วงก็คือสูทเสิร์ตมันแบบมันมันจะแบบมันไม่เหมือนที่เราใส่
มันน้อย
อ่า
เออมันแบบบางอย่างเงี้ยมันดูโคร่งแต่มันดูเท่ไปอีกแบบนึง
อ่าอ่า
บางสูทมันมีแบบซ้อนกันลายมันอะไรที่ผมแบบเอ้ยทำไมเราต้องใส่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราเป็นสูทดำตัวนึงแบบธรรมดากางเกงอะไรอย่างงี้คือมันมันก็ง่ายสำหรับเรา
แต่พอใส่แล้วก็คือเข้านะ
หล่อนะ
ใช่
มีปฏิเสธไหม
ไม่มีครับไม่กล้าครับ
อะไรทำให้เราไม่กล้าคะเขามีอำนาจอะไร
เอ่อไม่ได้มีนะผมก็เกรงใจครับเกรงใจเพราะว่าเอ่อสิ่งที่ได้ได้มาก็คือสิ่งดีๆแล้วก็เป็น
อ๋อ
เป็นสิ่งดีที่ได้รับมาแล้วก็หลายๆคนก็ชื่นชมครับผมผมว่ามันเป็นการตอบรับระหว่างผม แล้วก็พี่ๆที่เอ่อคอมเมนต์มาในทิศทางนี้มันโอเคมากครับ
เรียกว่าเข้าชมรมกลัวเมียไปเลย
เอ่อเกรงใจครับคำว่ากลัว
แสดงว่าเขาชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
ไม่ขนาดนั้นเขาก็ไม่ได้ชี้ขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็อยาก
อ๋อ เขาไม่ได้ชี้
แต่เขาเขาไม่ได้ชี้แต่ว่าแต่เขาชี้ มีมีอะไรที่เรากล้าขัดใจไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้กลัวครับแต่ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างอ่ะมันมันคือการแชร์ความคิดกันทั้งหมดครับ ถามว่าผมขัดได้ไหมว่าผมไม่ชอบสีนี้อ่ะผมก็พูดได้ครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันดูแล้วมันมันดึงอายุเราอะไรเงี้ยแต่บางทีคนมองว่ามันมันก็ได้นะก็อันนี้หนึ่งชุดนี่อีกชุดหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
พอพอเราได้เริ่มขัดมีเอฟเฟกต์ตามมาไหม
อะไรนะ
พอเราได้เริ่มขัดแล้วมีเอฟเฟกต์อะไรตามมาไหม
เออ มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมีไหมก็มันมีอยู่แล้วนะแต่ว่า
เรายังไม่
คือเราจากเมื่อก่อนเราเรามีความคิดเป็นตัวเองอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ครั้งนี้เราก็มีคนที่แบบช่วยคิดช่วยแบบอะไรหลายๆอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะคนละครึ่งทางในความความคิดของผมนะหมายถึงว่าเขาก็เอามาให้ผมครึ่งหนึ่งแล้วก็ผมครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยอืม
อย่างเขาเองก็เป็นเจ้าแม่แฟชั่นเสื้อผ้าเขาก็เออบางทีก็มีค่อนข้างที่แบบว่าเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 ไม่ได้ห่วงนะฮะ
เออ
ไม่ได้ห่วงผมชอบด้วยซ้ำคือมีของอยู่แล้วเราจะเก็บไว้ทำไมถูกไหมฮะเราก็ปล่อยของเขาเป็นลูกครึ่งคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาสวย
อืม อืม
แล้ว ในการโพสต์หรือว่าในการเลือกแมท ระหว่างเสื้อผ้าเขาเขาก็ดีครับเขาโอเคผมว่า ไม่รู้จะให้เขากักไว้ทำไมไม่ต้องไม่ต้องอายที่จะโป๊หรอกครับเพราะบางอย่างเขารู้ตัวเองอยู่แล้วเนาะว่า
แล้วมีสแกนให้อะไรไหม
สนับสนุนภรรยาให้เซ็กซี่ได้
อะไร
มีสกรีนไหม
สัก ไม่ไม่ไม่ครับไม่ค่อยไม่ค่อย
แต่มีถาม
ถามมีไหมแบบเอออันนี้
มีถามไหมว่าพี่ออฟลองชุดนี้ได้
เอ
ได้ไหม
ไหมชุดนี้ได้ไหม
่อถามครับแต่น้อยเขาจะรู้ตัวเองอยู่แล้วรู้
อืม
limit ตัวเองอยู่แล้วว่าชุดเนี้ยเวลาออกไปในภาพสื่อเขาก็ไม่ได้อยากให้มันดู ดูโอเวอร์กันไปหรือว่าดูโป๊กันไปแต่ชุดที่เลือกมาแล้วมันควรจะโป๊ในส่วนหนึ่งก็ต้องโป๊เพราะว่าในการถ่ายภาพออกมามันมันดีครับมันมันดูโอเค
แล้วก็คือไปชื่นชมทุกรูป
ใช่ครับบอก
เราแซวแบบ
น่ารักนะ
เออคือเราใส่
เออสวยงามเออ
support อยู่แล้ว
support ครับคือไม่หรอกมันก็เป็นความสุขเล็กๆของผมแหละครับคืออย่างผมผมทำงานเยอะไงผมก็รู้สึกว่าอะไรที่ผมรู้สึกทำให้ผมมีความสุขได้และมีกำลังใจในชีวิตได้ผมรู้สึกว่า happy นะ คือโอ้ผมก็อยู่การมาขนาดนี้แล้วเนาะผมเวลาผมทำงานแล้วผมก็บ้างานจริงๆทุกผลงานผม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 โคตรบ้าเลยแต่ว่าบางอย่างผมก็อยากให้ชีวิตตัวเองแบบ มีมีความเป็นส่วนตัวนิดอะไรเงี้ยมันมีความสุขอ่ะมันมันมัน
แต่
แหม
พอพอมีเขาเราลดความระห่ำในการนี้มาก
มันไม่ใช่
ใช้ชีวิต
ขึ้น
อะไรนะครับ
พอมีเขาเราทำให้เราลดในการใช้ชีวิตแบบ
เอ่อจริงๆความระห่ำในการใช้ชีวิตมันมันน้อยลงครับแต่ว่าเอ่อ
บ้าระห่ำมาก
ไอ้เรื่องไหนที่ผมผมแบบชอบแล้วผม ผมทำบ่อยๆอ่ะเขาก็จะไม่ห้ามอย่างอย่างเล่นกีฬาเนี่ยผมสามเจ็ดวันผมเล่นสี่วันห้าวันอะไรเงี้ยเขาก็ปล่อยผม ส่วนเรื่องแบบเอ่อจะออกไปไหนอะไรเงี้ยเขาไม่เคยห้ามอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ให้เกียรติกันและกันในการในการที่จะคิดที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรามากันขนาดนี้เราเราคงไม่อยากจะให้มันเกิดอะไรที่มันแบบดูแย่เนาะ มันมันดีกว่า
แต่มีเรื่องที่ต้องขอไหมคะว่าอันนี้พี่ขอนะหรืออันนี้ฮาน่าขอนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ
อืม
ไม่มีเลย น้อยมากขอก็เรื่องกินมากกว่าแหละเออมันมันจริงมัน คือมื้อนี้เขาอยากกินอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยซึ่งเขาเป็นคนชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเออเราสายหมูกระทะอะไรเงี้ยเรามันก็คนละคนละทางกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ขอกินเรื่องนี้มากกว่าเรื่องอื่น เรื่องงานไม่ต้องพูดครับเพราะว่าให้เกียรติในการทำงานอยู่แล้ว เรื่องเที่ยวไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมผมไม่ได้เที่ยวผมเลิกเที่ยวมานานแล้วแล้วก็ เอ่อน่าจะเป็นเรื่องการดูแลตัวเองมากกว่า อย่างอย่างตอนนี้ทรงผมมันก็ไปเรื่อยๆเขาบอกว่าเอ้ย ก็ดูเอาละกันว่าจะตัดไหมอะไรเงี้ยวันนี้ก็เป็นกังวลอยู่ครับว่าจะเซ็ตผมออกมาเป็นยังไงแต่ก็ทุกอย่างมันลงตัวแล้วมันก็
อ๋อ
work ดีครับมันก็มันก็เท่ดีน่ารักดีครับ
เห็นล่าสุด ไปคุยกับคุณหมอมา
เรื่อง
ครับผม
เบบี
เอ่อเป็นการตรวจเช็คร่างกายครับเป็นการเตรียมตัวว่าเราจะจะยังไงต่อได้บ้างเพราะว่าเอ่อผมตั้งใจแล้วว่าผมจะปรึกษาคุณหมอแล้วก็จะเลือกเพศอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็เดี๋ยวมายังตกลงกันไม่ได้ว่าจะเอาเพศอะไรก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า ล่าสุดนี้ที่ที่ไปปรึกษาคุณหมอร่างกายโอเคครับ
อืม
อืมซึ่งน้องเขาจะเป็นกังวลผมเพราะว่าผมเป็นคนทำงานเยอะนอนดึกเล่นกีฬาทุกอย่างมันแบบระห่ำมันมันแบบดูแลตัวเองน้อยครับ แต่ไปเช็คไปตรวจมาแล้วโอเคครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แปลว่ามันวางแผนไว้ว่า
วางแผนครับ
เออว่าจะเมื่อไหร่ยังไงอะ
เอ่อจริงๆเรามีการวางแผนนับปีนับเดือนเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้เราเราก็วางแผนไว้ตามตามที่คุณหมอ เอ่อได้แผนจากเราไปเขาก็ต้องคำนวณก่อนว่าอ่ะเดี๋ยวพอมีการเก็บ
ตางๆเออ
เด็กห่ลอดแก้วทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยก็ ก็ตามเราว่าเราจะเอา เอ่อตั้งครรภ์ช่วงไหนอยากให้น้องคลอดช่วงไหนเลยอะไรเงี้ยคือหมอสามารถทำได้ขนาดนั้น แต่เราก็ยังคุยกันสองคนว่าถ้าในช่วงละครหรืออะไรเงี้ยเราก็มาดูอีกทีได้เพราะขยับได้ในเมื่อเราแบบปรึกษาคุณหมอแล้วก็ตั้งใจจะ เก็บไข่ฝากไข่ไปแล้วมันก็ไม่ได้ยากครับเพราะว่าด้วยวัยคุณหมอบอกว่าโอ้วัยแค่นี้เอง หลายๆคนจะคิดเป็นกังวลว่าอายุเยอะแล้วมันยาก ไม่ใช่ครับผมฟังแบบนี้มาเยอะมากเลยอายุเยอะแล้วยากเยอะแล้วผมบอกไม่ทุกคนนะ การดูแลตัวเองการพักผ่อนการบำรุงสำคัญที่สุดครับจากที่ผมฟังมานะครับด้วยวัยอ่ะสี่สิบ ห้าสิบยังยังท้องได้เลยเพราะฉะนั้นร่างกายของเราไม่เหมือนกัน ไปตรวจคุณถึงจะรู้ว่าไข่ของคุณมีเท่าไหร่มีกี่ใบ เชื้อของผู้ชายวิ่งได้ขนาดไหน นี่ครับมันมีกฎเกณฑ์ของคุณหมออยู่ถ้าไม่ดิ่งเกินไปหรือไม่ไม่ต่ำเกินไปทุกอย่างไปได้ด้วยดีครับ
มีโอกาสไหม